ข่าวด่วนครับทุกคน ทำไมชาวต่างชาติถึงหันมาสนใจเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนี่แหละครับ วันนี้ครับมีชาวต่างชาติท่านหนึ่งครับ ช่องนี้เลยเดี๋ยวอุ้มอิ้มข่าวกระแสจะขึ้นชื่อช่องไว้เนาะให้ทุกคนได้เข้าไปดูเข้าไปติดตามกันนะครับ ตอนนี้นะครับอ่ะชาวต่างชาติท่านนี้ออกมา recap เพลงใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นก็คือเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนั่นเองครับทุกคนทำไมชาวต่างชาติถึงหันมาสนใจเพลงของหมอลำหรือเพลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับมองว่าเป็นเพราะด้วยกระแสหนึ่งในมาแรง แล้วก็เป็นเพราะยอดไลค์ยอดแชร์ หรือว่ายอดที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไร overdose อะทุกคนคือเพลงของอุ๋งอิ๋งเนี่ยภายในไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยถือว่าติดหนึ่งในมาแรงเลยเนี่ยมันก็เลยทำให้เป็นกระจายไปทั่วโลกเลย และณตอนนี้คนที่เขามา recap เนี่ยคือเขา recap แบบอ่านจากอ่านจากเขาเรียกว่าอะไรนะอ่านจากศัพท์ที่เขาใส่ไปในซับเอออ่านจากซับนะครับ วันนี้โอ้โหยูยูยูนะครับยูยูยูนี่คือแบบมา recap ลูกสาวเราเราก็จะมา recap คุณเหมือนกันนะ ต้องบอกว่า feeling คุณได้มากเลยนะครับทุกคนเวลาฟังเพลงอุ๋งอิ๋งไปเนี่ยก็ทำแบบหัวอย่างนี้ไปนะครับนะต้องบอกได้ว่าต่างชาติหลายท่านนะครับที่มา recap เนาะทุกคนสไตล์การ recap ของต่างชาติก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งหลายคนก็อาจจะไม่เข้าใจว่า recap คืออะไร ก็เหมือนที่อุ้มข่าวกระแสนี่แหละทำแรก ๆ เลยก็คืออย่างเพลงบอสโจออกมา เพลงอุ๋งอิ๋งออกมาใช่ไหมครับ แล้วก็หลายเพลงของหมอลำที่ออกมาอย่างคุณแอรดีอย่างเงี้ยอุ้มอิมก็จะเอามา recap ก็จะทำเป็นแบบนี้เลยครับทุกคน ซึ่งต่างชาติเขาก็ถือว่าเหมือนกับเป็นการช่วยกันโปรโมทเพลงนะครับ แต่นะครับต่างชาติท่านนี้เนี่ยเรียกได้ว่านะครับก็คือแบบเขาพยายามที่จะสื่อสารไปถึงคนในประเทศเขานะครับ หมายถึงว่าเขาพยายามจะเผยแพร่วัฒนธรรมของประเทศไทย เอ็ม วี ของประเทศไทย เพลงของประเทศไทยที่ทำไมถึงมาแรงเนี่ยให้ประเทศเขาได้รับรู้ได้รับทราบนั่นเองจากที่อุ้มอิ้มได้แกะเสียงที่เขาพูดนะครับเขาก็จะอ่านแบบเนื้อเรื่องของเพลงว่าเพลงนี้สื่อถึงอะไรนี่อุ๋งอิ๋งร้องแบบมีความ smooth มีความเพราะอะไรยังไงเขาก็ได้มีการพูดเอาไว้แต่ส่วนมากเขาก็จะอ่านเป็นซับที่ทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเนี่ยได้มีการใส่ไว้ในในวิดีโอซะมากกว่านะครับดูจากเนื้อเรื่องว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงสรุปแล้วเด็กน้อยคนนี้เธอผู้หญิงคนนี้เนี่ยอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรประสบสมหวังไหมนะครับกับใน เอ็ม วี ประมาณนี้นะครับแล้วก็สองสาวเนาะแอฟริกาที่ออกมา recap อุ้มอิมชอบมากก็คือแบบเต้นแบบโยกย้ายไปด้วยนะ ชอบมากแล้วก็แบบ feeling คือแบบได้มากๆคนแบบแห่กดไลค์กดแชร์เยอะมากๆ ซึ่งต้องบอกว่าเขาก็ recap เฉพาะคนดังๆ เท่านั้นเลยอย่างลิซ่า มิลลิอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนอุ๋งอิ๋งคือไปขั้นนั้นแล้วนะไปขั้นนั้นแล้วนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเลยต้องยกความดีความชอบให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องแล้วก็ยกความดีความชอบให้กับบอสโจผู้ที่คอยผลักดันให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยให้น้องมีผลงานให้แฟนคลับออกมารับชมอยู่เสมอนั่นเองครับทุกคนเราจะสังเกตได้ว่าของของคุณพี่ท่านนี้นะครับเขาก็เหมือนกับไม่มีโฆษณาด้วยนะทุกคนเหมือนกับเขาแบบ ไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบมาหารายได้หรือว่าอะไรมากมายแต่ว่าเขาแบบอยากเผยแพร่เนาะเผยแพร่วัฒนธรรมของประเทศไทยให้กับประเทศเขาได้รู้ว่าอ่ะ เอ็ม วี เพลงนี้มาจากประเทศไทยนะหญิงสาวคนนี้กำลังทำอะไรในเนื้อเรื่องเพลงนี้นะครับแล้วเขาก็อึ้งพอสมควรนะหัวเขาก็แบบอ่าสับพงกคือแบบมันมันอยากจะเต้นก็เต้นนะต้องบอกว่าคนต่างชาตินะทุกคนเขาเนี่ยจะอ่าถ้าเป็น feel นี้ก็จะชอบเพลงแรปเพลงอะไรซะมากกว่าแต่ว่าช่องนี้เนาะถือว่าเป็นช่องที่เขาอ่า เปิดโอกาสให้หลายประเทศน่ะเหมือนกับว่าทำ ทำทำหลายๆเพลงอะนะครับทุกคนหลายๆประเทศก็ได้ออกมา จากช่องเขานะครับซึ่งซับอาจจะไม่เยอะมากของพี่เขาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราเห็นความตั้งใจในการดูเพลงของเขาแล้วก็อ่านซับเนาะทุกคนก็ไปช่วยกันดูไปช่วยกันคอมเมนต์แล้วหลายคนก็คือเข้าไปคอมเมนต์กันค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันเนาะไปแบบขอบคุณพี่เขาเนาะที่ออกมาเผยแพร่วัฒนธรรมประเทศไทยเนาะนี่เห็นไหมเขาก็จะสับพงกอย่างนี้นะครับไปตลอด คือเราดูแล้วเราชอบอะทุกคนมันเป็นแบบอะไรที่แบบ Amazing มากๆนะครับที่คนต่างชาติเนี่ยมา recap เพลงไทยนะซึ่งอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะเป็นคนแรกๆด้วยซ้ำนะครับที่แบบว่าเอาจบแล้วที่แบบว่า นะครับที่แบบว่าเออเป็นคนที่ได้แบบคนที่แบบต่างชาติเนาะได้ออกมา recap ขนาดนี้ก็ถือว่าปังมากๆนะครับกระแสดีมากๆถ้าไม่กระแสดีคือเขาไม่มาทำแบบนี้หรอกครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วต้องยกความดีความชอบนั่นแหละให้แฟนคลับ เอฟ ซี ให้บอสโจนะครับทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับต้องบอกว่าหลายคนส่งให้อิมดูนะครับทุกๆช่องทางเลยต้องบอกว่าขอบคุณมากๆจริงๆแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมาบอกต่อกันแล้วอิมก็จะเอามาเล่าข่าวอีกทีพออิมมาเล่าข่าวปุ๊บมันก็จะกระจายเป็นวงกว้างแล้วคนก็จะเข้าไปดูอย่างของสาวแอฟริกาใช่ไหมอิมก็จะเอามาแคปมาลงก่อนแล้วก็คนก็แห่กันเข้าไปดูกันเป็นแสนแล้วตอนนี้จนสาวแอฟริกาเนี่ย ติดใจเอิ้นฮักนางเอกน้อยแล้วเมื่อวานนี้เมื่อเช้านี้ก็ออกมาเต้นกันอยู่นะอ่าให้นางล่านางล่าลืมอ่านเขาก็แบบโยกเบาๆเนาะเออมันก็แบบเข้าจังหวะของเขาในจังหวะดิสโก้อะไรก็ว่ากันไปนะครับนะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆครับทุกคนที่ชาวต่างชาติเนาะหันมาสนใจ เพลงหมอลำมากยิ่งขึ้นอุ๋งอิ๋งถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยก็ว่าได้ให้กับประเทศไทยให้กับคนที่อยู่ต่างประเทศเขาอยากมาเที่ยวประเทศไทยมากยิ่งขึ้นไม่มากก็น้อยครับอย่างน้อยแหละ หนึ่งแสนคนที่เข้าไปดูช่องของเขาเนี่ยต้องมีต่างชาติบ้างแหละสักครึ่งหนึ่งที่เข้ามาดูแล้วก็อยากมาเที่ยวประเทศไทยครับแล้วก็เห็นแบบบรรยากาศเนาะบ้านเมืองของเราเห็นบรรยากาศโชว์อะไรต่างๆบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็อยากจะทำให้เขาเนี่ยมาเที่ยวประเทศไทยทำให้เศรษฐกิจดียิ่งขึ้นนะครับทำให้ประเทศของเราเนาะ เคลื่อนไหวนะครับด้วยหมอลำแล้วก็อุ๋งอิ๋งถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อันดับ หนึ่งเลยให้หนึ่งไปเลยอุ๋งอิ๋งนะเป็นซอฟต์พาวเวอร์เลยที่ทำให้ผู้คนเนี่ยหันมาสนใจประเทศไทยนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ถือว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยฝ่ากระแสนางงามเลยนะนางงามไปประกวดที่เอลซัลวาดอร์ใช่ไหมครับแต่คลิปเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ยก็ยังติดในมาแรงในเป็นติดอันดับหนึ่งเลยหนึ่งในมาแรงหมวดหมู่ทั่วไปนะครับทุกคนก็ถือได้ว่ามาแรงจริงๆกับกระแสของน้องแล้วก็เอิ้นฮักนางเอกน้อยทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยกความดีความชอบขอชื่นชมนะครับทีมงานเบื้องหลังทุกคนเนาะที่ทำเพลงดีๆออกมาให้เราได้รับชมรับฟังกันนะครับทุกคนวันนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็คือหลากหลายเรื่องราวอีกเหมือนเดิมครับคลิปล่าสุดที่อุ้มอิ่มได้ลงไปก็คือคลิปของแม่หน่อยร้องเพลงนะ หลายคนตกใจ <laughs> คือมันเป็นคอนเทนต์ของอุ้มอิ่มเนาะก็ก็อยากดึงให้ทุกคนมาดูแหละนะครับอยากมาให้ทุกคนมาดูอุ้มอิ่มแล้วก็มาดูแม่หน่อยครับทุกคนก็เป็นคอนเทนต์ของเราที่เราสร้างขึ้นมาก็จริงๆถ้าพลาดหัวข่าวแรงอะไรเกินไปก็ขออภัยทุกคนด้วยผิดพลาดประการใดทุกสิ่งทุกอย่างก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับแล้วต้องบอกว่าอุ้มอิ่มก็รักน้องแหละครับทุกคนด้วยความจริงใจเนาะแล้วก็เราอยากสนับสนุนเด็กผู้หญิงคนนี้เราเห็นตั้งแต่แรกเราเห็นน้องเราประทับใจน้องแต่เจอครั้งแรกนะครับทุกคนแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนช่วยดันและตอนนี้เอิ้นฮักนางเอกน้อยนี่ครับก็กำลังทะยานสู่สามล้านวิวตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูก็รีบๆรีบๆรีบๆนะครับวันนี้เอาให้ถึงสามล้านวิวกันไปเลยทีเดียวอุ้มอิมก็จะได้มาอ่านข่าวอีกทีนึงนะครับเนาะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนจากไปฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ฝากให้ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ